สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ni no Kuni นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับมีหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าโกเนี่ยนะครับหรือว่าทองเนี่ยนะครับในเกมนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังหาทองใช้กันไม่พอหากันไม่ทันแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ทันจริงๆแหละครับแต่ว่า มันมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับที่มือใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้กันนะครับหรือบางคนเล่นนานแล้วก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาโกหลายๆวิธีแล้วกันก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเติมเงิน Ni no Kuni นะครับฝากร้านเติมเกม RICHMAN Shop ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับผมที่สำคัญนะครับทาง RICHMAN Shop เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสนใจเติมเงินเกมไหนก็กดที่ลิงก์ข้างใต้ได้เลยนะครับผม โอเค <coughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ วิธีแรกเนี่ยนะครับผมเอาง่ายๆเลยครับหลักใหญ่ใจความนะครับผมก็ quest กวาดล้างนะครับผมถามว่า quest กวาดล้างเนี่ยมันได้เงินยังไงใช่ไหมครับไปครับกดเดินมาเลย อ่ะโอเคพอมาถึง NPC ครับนี่ครับลองสังเกตดูครับใน1วันเนี่ย quest กวาดล้างเราสามารถทำได้3 quest นะครับซึ่ง quest ที่ผมรับได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะได้อยู่ quest ละ 32,000 นะครับผมซึ่ง 32,000 ถ้าเกิดว่าคุณทำ quest 3 quest เนี่ยคุณก็ได้แล้วนะครับเกือบแสนถูกป่ะ มันก็ได้แล้วเกือบแสนแล้วอะมันก็เท่าไหร่แล้วอะ 90,000 กว่าแล้วอะนะครับผมก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับผมที่ เราสามารถหาในส่วนของโกได้แต่บางคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะผมแนะนำว่าพยายามหาไอ้ที่มันเป็นตัว status ของสัตว์เลี้ยงนะครับจะแจ่มกว่านะครับหรือถ้าเกิดว่าใครขาดหินตีบวกก็แล้วแต่ ก็เลือกที่อัพนะครับที่อัพอาวุธนะครับผมแล้วก็หินตีบวกนะครับ หรือไม่ก็ไอ้ตุ๊กตุ่นเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามันดีมากนะครับถ้าใครเอาไปยัดสัตว์เลี้ยงก็จะเก่งขึ้นนะครับโอเคต่อมาครับ วิธีต่อมาล่ะพี่มันมีตรงไหนอีกครับ ถ้าถามผมว่ามันมีตรงไหนอีกนะครับมันก็จะมีเราเอาเกี่ยวกับเรื่อง quest ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมันจะมี quest นางแอ่นเนี่ยนะครับผมไปครับ <coughs> quest นางแอ่นเนี่ยมันก็มีเหมือนกันครับ quest ที่มันได้พวกเงินเยอะๆนะครับผมแต่ว่าวิธีการทำให้มันได้เงินเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้คุณน่ะไปฟาร์มเองนะครับพอรับมาแล้วเนี่ยก็ไปตีมอนนะครับ quest ส่วนใหญ่ก็จะให้ตีแบบ100ตัว 50 ตัวแล้วแต่ว่า quest เนี่ยมันจะเป็นระดับไหน นะครับที่ถ้าเกิดว่าคนมีไวรีเนี่ยมันก็ได้อะนะครับผมแต่ว่าเอาจริงครับ มันก็เป็นแค่หนึ่งวิธีที่แบบว่า เขาไม่ค่อยทำกันแล้วก็เขาไม่ค่อยสนใจกันเพราะว่ามันได้แค่ 2,800 เองนะครับต่อ quest 2,000 3,000 น่ะมันเป็นเงินนิดหน่อยนะครับเอาจริงๆตรงเนี้ยผมก็บอกไว้แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับจริงๆไม่ต้องไปนับมันก็ได้นะครับผม โอเคนะครับผมต่อมา เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าที่มันหากันจริงๆเนี่ยนะครับเขามาจากตรงส่วนไหนบ้าง อันดับแรกนะครับผมนี่เลยผมแนะนำให้คุณรู้จักเกี่ยวกับ เวลาเราจะไปสร้างอาวุธคุณเห็นไหมเนี่ยนะครับผม หลายๆคนบอกว่าเฮ้ย เนี่ยมันได้มาเยอะมากเลยครับนู่นนี่นั่นแต่เราจะทำไงดีเราจะหาเงินจากไหนดีนี่ไงครับ ไอ้เจ้าสิ่งนี้นี่แหละนะครับผมผลึกเครื่องป้องกันเนี่ยนะครับผมกับผลึก อาวุธเนี่ยนะครับให้คุณเอาไปโยนขายร้านเลยครับนี่วิธีขายคือกดแค่ตรงนี้เองครับง่ายๆเนี่ยผมโยนเลยครับ 20,000 กว่าอัน เห็นไหม เนี่ยโยนเลย 20,000 กว่าอันเนี่ยแค่นี้ผมก็ได้แล้ว 300,000 เห็นปะ 270,000 นะครับกดขายไป เรียบร้อย เห็นไหมเนี่ยผมขายอีกก็ได้ครับเพราะว่าของเหล่านี้เนี่ย เราขายให้หมดเลยก็ได้ครับเนี่ยก็ 400,000 แล้วอ่ะเห็นไหม 400,000 กว่า 500,000 แล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยเงินเนี่ยมันค่อนข้างจะหาง่าย นะครับเพราะว่าไอ้ใบเนี่ยนะครับเอาจริงๆอ่ะมันหามาเนี่ยมันได้น้อยกว่าไอ้พวกผลึกที่เรา drop มาดังนั้นเนี่ยเราเอาผลึกอ่ะไปโยนขายเลยก็ได้ครับเพื่อที่ต้องการจะปั่นให้มันได้เงินเยอะๆนะครับผมเพราะว่าเงินเนี่ยมันเอาไว้ทำส่วนอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมและทีนี้มาดูครับส่วนที่2ครับ บางคนก็บอกว่านี่เลยนะครับ การ ขายของบอสครับ ถามว่า <coughs> ขายของบอสเนี่ย มันได้เงินเยอะไหมได้เยอะครับนี่ไง ดูดิ เนี่ยผมโยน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 เนี่ยดูดิ 600,000 นะแป๊บเดียวเองแล้วขยะบอสแค่นี้ผมบอกเลยวันเดียวเนี่ยได้เกินนี้อีกนะ ถ้าเกิดว่าคนมาตีบอสทุกรอบอะนะครับแบบ 10 โมงเช้านะครับแล้วก็อะไรอ่ะ เนี่ยพวกแบบ10 โมงไอ้พวก4 โมงเนี่ยนะครับบ่าย 4 ตี 4เนี่ยนะครับผม10 โมงเนี่ยอะไรพวกนี้เนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าคุณมาตีครบอ่ะมันก็ได้ของเยอะนะ แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าโยนขายไปเนี่ยก็เท่านี้แหละนะครับก็ได้ 5-6 แสนแต่ว่า อันนี้นะครับผมก็จะแนะนำเอาไว้อีกแล้วกันนะครับมันสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างนะครับผม อย่างที่หนึ่งนะครับผมมันสามารถเอาไปสร้างพวกประดับครับ ถ้าเกิดว่าคนเล่นมานานแล้วเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่เอาอันเนี้ยไปขายกันแล้วนะครับเขาก็มักจะเอามา สร้างประดับครับประดับเนี่ยนะครับชิ้นหนึ่งก็ 50,000 ถูกป่ะ มันได้ชิ้นละ 50,000 เนี่ยคุณก็เอาของมาแลกได้เลยนะครับผม เพราะว่า หลังๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะมาลุ้นแต่แบบไปล่าบอสอย่างเดียวแล้วก็เปิดให้ได้สร้อยออกมาเนี่ยแล้วก็มาเปิดเนี่ยเรียงอันกันเนี่ย มันยากครับกว่าจะได้สร้อยฟ้าหูฟ้าแหวนฟ้านะครับผมแต่เหนือสิ่งอื่นใดมันก็คือดวงนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่า ตอนหลังเนี่ยเขามักจะเอามาสร้างประดับกันแล้วก็เปิดนะครับผมอย่างน้อยมันก็ได้4ดาวหรือว่าได้ฟ้าก็แล้วแต่คุณนะครับซึ่งผมเองก็ทำอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็มีอยู่นะแต่ว่าผมแค่ยังไม่เอาออกมาใช้เท่านั้นเอง นะครับแต่ถามว่ามันได้ยากไหมมันก็ได้ยากครับผมก็เปิดไปเยอะเหมือนกันนะครับผมทีนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขามักจะเอาไปทำกันคืออะไรครับมันคือการเอาไปหยอดหม้อบังครับผม เพราะว่าการหยอดหม้อบังของขยะบอสเนี่ยนะครับมัน จะเรียกว่ายังไงเดีย คือไอ้ขยะบอสเนี่ยมันเหมือนกับเป็นของอีกเกรดหนึ่ง คือหม้อบังเนี่ยเราจะสามารถเอาอะไรหยอดไปก็ได้นะครับอันนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติม นะครับง่ายๆเลยก็คือ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าอาจจะคิดแค่ว่าหยอดหยอดหยอดอย่างเดียวดูนะครับเวลาเอาของเข้ามาใส่เนี่ยคุณดูจากตั๋วตรงนี้เลยง่ายๆนะครับ ว่ามันจะได้อะไรบ้างหรือไม่ก็คุณก็กดที่หม้อดูเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยมันมีแค่นี้ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นของที่ ต่างกัน สมมุติว่าผมหยอดอันนี้แล้วกันนี่อันนี้2อันแล้วก็อันนี้3อัน เห็นไหมคุณดูของเนี่ยดูตั๋วก็รู้แหละป่ะได้ตั๋ว6อันในการสุ่มครั้งหนึ่ง แล้วดูของเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยเห็นป่ะ เนี่ยนะครับที่เลื่อนขั้นอย่างเงี้ยนะครับผมที่อัพสมุด ที่ตีบวกนะครับเห็นป่ะเนี่ยพวกสีนู่นนี่นั่นเนี่ยดังนั้นเนี่ยของที่เราเอาเข้าไปยัดเนี่ยมันก็ต่างกันนะครับผมของที่ได้มันก็ต่างกันเช่นกัน นะครับทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเราเอาของบอสเข้าไปยัดเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในเวทไหนครับ ของบอสอยู่ไหนวะ ได้ นี่ไงเจอแล้วนะครับ เห็นไหมได้2ก็แปลว่ามันก็ต้องมีของที่ไม่เหมือนกันอีกเห็นปะ เนี่ยมีหินตีบวกมีที่อัพเลเวลสัตว์แล้วก็มีพวกสีต่างๆนะครับ เห็นปะ ของมันก็ต่างกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นของบอสเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะอยู่ในเวทเดียวกัน อ่ะ2เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยของก็เหมือนกันครับพื้นเพดังนั้นหมายความว่าขยะบอสเนี่ยนอกจากเราเอาไปขายแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอามาหยอดหม้อได้ด้วย นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับผมเรามาสู่วิธีหาโกเราต่อครับ ถามว่ามันจะหาจากที่ไหนอีกอะพี่อ่ะ เราเข้ามาที่นี่เลยครับผมสัตว์ขี่ครับพาหนะ นี่เห็นไหมครับมันจะมีตรงนี้ครับยาย้อมสีครับยาย้อมสีนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราหาเงินได้ นะครับสมมติว่าเรากดขายทั้งหมดเรียบร้อยผมปกติแล้วเนี่ยผมจะขายแล้วเหลือไว้1ครับนี่เห็นไหม ผมกดให้ดูแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขายให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะครับนี่ผมจะเหลือไว้1ครับเหลือไว้ ดูดินี่เท่าไหร่แล้วนะปลาไว้เท่าไหร่แล้วนะครับ กดไปเรื่อยครับกดไปเรื่อย เนี่ยเราก็กดไปครับ tier หนึ่ง tier หนึ่ง บางสีถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการอ่ะเราก็ไม่ต้องเหลือไว้ก็ได้นะ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้เราเหลือไว้ดีกว่า อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้อมสีนะครับสำหรับสัตว์ขี่เราเนี่ยเราจะได้ทำได้ แต่ว่าสัตว์ขี่บางตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะย่อยได้นะครับ พูดผิดครับมันจะย้อมได้นะครับผม อย่างไอเรือบินที่ผมขี่อยู่เนี่ยแม่งย้อมไม่ได้นะครับ เนี่ยเอาเป็นว่าผมขายให้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับแม่งจริงๆแม่งมีอีกนะครับ ดูเด็ผมได้เงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยเป็นแสนแล้วเห็นไหม เนี่ยกับการแค่มานั่งขายยาเนี่ยยาม้าเนี่ยครับผมที่เขาเรียกกันขายยาม้าครับผม ก็นี่แหละครับผมง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยากมากมาย ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะครบแล้วนะครับกดแม่งให้หมดเลยดีกว่า ไปครับ ไปครับ ไปครับเนี่ยได้มาเท่าไหร่140,000เนี่ย ก็เรียบร้อยครับในส่วนยาย้อมสีผ่านนะ ยังมีอีกนะรู้สึกอ่ะนะครับผมน่าจะเป็น ในส่วนของยาย้อมสี ชุดแฟชั่นปะ เราไปดูดิ นี่ไง ยาย้อมสีแฟร์ ยาย้อมสีแฟร์เนี่ยรู้สึกว่าราคาก็แรงอยู่เหมือนกันนะนี่ไง3ขวดล่อไปเท่านี้ละ ปึ๊บเนี่ย20,000แล้ว นี่ผมขายไปแล้วล็อตหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ดิต้องบอกว่าขายไปหลายล็อตแล้วโหอันนี้หนักกว่านะครับสีพวกนี้นี่ขายได้แพงจริงนะ โหดังนั้นเนี่ยใครที่ปั้นตัวใหม่มาหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับที่เล่นอะไรไอดีเนี่ยผมบอกเลย โหแป๊บเดียวรวยเลยเนี่ย หนทางการหาโกลนี่ ง่ายมากนะครับผม โหเยอะว่ะ ผมขายดูแค่นี้แล้วกันนะครับพอหอมปากหอมคอ เรียบร้อยนะครับก็ขายกินครับ แวบ โอ้รอบนี้มีเยอะละตังมี1,400,000แล้ว1,400,000 1,500,000แล้ว นะครับผมแล้วนี่ก็น่าจะเป็นวิธีเท่าที่ผมพอจะรู้แล้วนะครับ ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะหากันอย่างนี้แหละครับเรียกว่าเงินติดล้อเงินติดล้อนั่นแหละครับไอ้ผลึกนั่นแหละนะครับแล้วก็ของบอสนี่แหละที่เขาจะโยนขายกันแบบ อย่างรวดเร็วเลยนะครับผมส่วนไอ้เจ้าเรือบินอันนี้เนี่ยมันย้อมไม่ได้นะ เท่าที่ผมลองทำดูตอนนี้มันย้อมไม่ได้นะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการหาโกลนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับแล้วก็หลายวิธีที่ แต่ละคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับอาจจะมีวิธีไหนนะครับผมก็ตามนี้ครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับเงาะ Channel ครับผมแล้วก็อย่าลืมครับสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมนะครับผม ก็ฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ